ไล่คาบู E85 สำหรับรถคาบูคนไหนไล่ไม่จบรถคาบูมาฟังคลิปนี้ ในคลิปก็ จะอธิบายเรื่องคาบูครับคาบูที่ผมใช้ก็เป็นคาบูตัวนี้เลยครับเป็นเคเหลี่ยมนะครับเคเหลี่ยมแบบปากแตรปากแตรฝาดำคือมันมีคุณสมบัติพิเศษคือไล่ E85 คือไล่แบบจบๆไม่ต้องโมเพิ่มกันเลยครับ มันจะมีด้วยกัน4ขนาดก็คือว่า ตัวลูกเร่งตัวลูกเร่งเราจะวัดจากปากด้านหลังนะคือว่ามีลูกเร่ง28มิล ก็คือลูกเร่ง30แล้วก็ตัวนี้ลูกเร่ง32แล้วก็34ก็คือถ้าเป็นตัวลูกเร่ง28กับ30เนี่ยครับที่ใส่คอยางมันอยู่ที่ประมาณ35แต่ถ้าเป็นไอตัว32กับ34มันที่ใส่คอยางอยู่ที่39คุณสมบัติก็คือว่า เอาเกินระดับแรกเลย เรื่องระบบปากแตรเนี่ยดูกันชัดตัวนี้เป็นแบบปากแตรคือว่าอากาศ แทนที่ว่ามันจะวนเวียนอยู่ปากทางเข้าของช่องเวนจูรี่ก็คือช่องคาบูตรงนี้แหละก็คือถ้าว่าไม่เป็นปากแตร มันจะวนเวียนอยู่ปากทางเข้าแต่ถ้าว่าเป็นปากแตรอากาศมันจะรีบเข้าแบบเข้าช่องเวนจูรี่แบบตรงๆเลยมันจะได้อากาศที่เร็วอากาศที่แรงแล้วก็ส่วนผสมคลุกเคล้ากันแบบว่าลงตัวมาก ก็คือต้องเป็นคาบูแบบปากแตรตัวนี้และคาบูปากแตรตัวนี้ทางเดินน้ำมันมันจะโมมาให้แบบสุดเรียบร้อยเราไม่ต้องเจาะเราไม่ต้องตัดขาลูกลอย เราไม่ต้องทำอะไรเลยคือใส่แล้วแรงเลยแค่ไล่นมหนูกับไอ้เสื้อเมนถ้าเป็นใน E85 เพราะว่าคนไหนแบบไล่ E85 ไม่จบต้องคาบูตัวนี้เลยเคเหลี่ยมฝาดำแบบรุ่นปากแตรครับเนี่ยครับต้องตัวนี้นะ แล้วทำไมต้องใช้เคเหลี่ยม ก็คือเคเหลี่ยมตัวนี้มันจะจูนเหมือน N-Pro ลักษณะจูนเหมือน N-Pro แต่ N-Pro ไล่ E85 แล้วมันไม่จบต้องมาเป็นเคเหลี่ยมเคเหลี่ยมที่ขายกันที่ไม่ใช่ฝาดำแบบนี้แหละก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะไล่ยากตัวนี้ไม่ต้องโมเพิ่มอะไรเลย ก็คือไล่ง่ายไล่เหมือน N-Pro แล้วก็การที่ว่าเราเร่งรอบต่ำๆมันมีอาการสำลักใช่ไหมคือหายไปเลยตัวนี้มันเร่งเหมือน N-Pro ก็คือว่ายังไงแบบเข็มมันแบบมันแต่งเข็มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูด้านในกันใน2รุ่นนี้ลืมบอกไปมันจะมีใครไม่ชอบปากแตรแบบอยากหมกกองใช่ไหมมันจะมีปากเดิมมาให้ด้วยเนี่ยปากเดิมใส่สำหรับหมกกองก็แล้วแต่นะ แล้วบางคนว่าไหนช่างไหนรูอากาศที่เป็นรูอากาศที่เป็นรูจูนตรงนี้แหละเนี่ย มันก็แอบอยู่ตรงนี้ครับมันแอบอยู่ตรงนี้เองเนี่ยทั้งสองลูกนั่นแหละ เดี๋ยวผมมาชำแหละให้ดูว่า มันข้างในมันเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งการไล่นมหนูมันไล่ง่ายมันแกะฝาตรงนี้ได้เลยแล้วตัวเป็นตัวลูกเร่ง28กับลูกเร่ง30มันจะเป็นอ่างเล็กนะแต่ว่าน้ำมันมันเพียงพอสำหรับไล่ E85 หรือใครจะไปเอาไล่ไป E20 95 91ก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้จบก็แรงกว่า N-Pro แน่นอนผมก็ใช้แข่งอยู่นะตัวนี้เมื่อก่อนผมตาม57 59ผมใช้แข่งตัวนี้เลยมันไล่ง่ายครับคือเสื้อนมหนูนะเสื้อนมหนูก็เป็นเหมือนเคเหลี่ยมนั่นแหละแล้วก็นมหนูที่ไล่ก็เหมือนเคเหลี่ยมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีเนี่ย ตัวต่อนมหนูแบบนี้ให้ไปไล่เอาไปไล่สำหรับไอ้นมหนู N-Pro มันจะไล่ง่ายกว่าเนี่ยครับด้านในมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ นมหนูที่มันแถมมาก็เป็น35 125นะถ้าเป็นตัว28กับ30อ่ะเนี่ยประมาณนี้เลย แล้วลูกเร่งอ่ะเดี๋ยวชำแหละลูกเร่งหน่อย หาว่าเดี๋ยวโม้แล้วไม่จบอีกเนี่ยลูกเร่งเป็นชุบโครเมียมอย่างดีนะเข็มเป็นทองเหลืองนะ เข็มนี้ก็มีขายนะ ถ้าอยากได้ก็เข็มเนี่ยตัวละ500นะมันเป็นเข็มเฉพาะเลยสำหรับไล่แต่ว่า E85 ตัวนี้เกือบไม่ต้องเปลี่ยนเข็มเลยนะคือเกือบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วมาดูตัวปาก32 34กันเนี่ยปาก32 34มันจะอยู่เหมือนกันนะมันจะใหญ่กว่าแต่ว่าแค่ว่าไอ้ช่องด้านหลังลูกเร่งเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแต่ด้านหน้าก็อยู่เหมือนกันนั่นแหละ ชำแหละให้ดูกันในนี้เลย ว่าแล้วทำไมช่างใหม่แบบไล่ E85 แล้วจบอ่ะคือจบไม่ต้องคิดเยอะเนี่ย ก็อยู่เหมือนกันนะลูกหนูที่เตะมาก็38แล้วก็ ไอ้น้ำมัน130หลักการก็คือว่าช่องเวนจูรี่กับการรีดอากาศเข้าไปในช่องเวนจูรี่เนี่ยมันได้รวดเร็วแล้วก็สามารถยังไงเวลาเราจูนแบบรอบสูงๆอ่ะถ้าเป็นปากไททันอ่ะมันจะติดรอบสูงๆง่ายกว่าแล้วก็รอบต่ำๆมาถ้าเคเหลี่ยมมันจะมีปัญหาเรื่องแบบน้ำมันติดหนาตัวนี้มันแบบเปลี่ยนเข็มแต่งมาแล้วคือจบเลยเรื่องนี้ไล่แบบคือว่าง่ายนะคือใครเคยไล่แบบเอ็นโปเนี่ยคือรู้เลยเนี่ยอารมณ์เดียวกันแล้วไล่เป็น5ได้โดยไม่ต้องโมอะไรเพิ่มเลยนะ มันอยู่ที่สเปคเครื่องยนต์ถ้าเครื่องยนต์สเปคหนักๆหน่อยเนี่ยผมก็แถมเสื้อเมนไปให้นะที่มันเสื้อเมนที่มันติดมาทั้ง2ตัวเนี่ยมันเป็นแบบ8รูแต่ที่ผมให้เพิ่มไปเป็น16รูกับ30รูนะแล้วก็ให้ตัวต่อดุมหนูให้ไปใส่ครับไอ้ดุมหนูน้ำมันเอ็นโปเนี่ยอีกตัวหนึ่งแล้วก็แถมดุมหนูน้ำมันเอ็นโปไป1ตัวแล้วก็ดุมหนูอากาศไป1ตัวเลือกได้ แล้วแต่ว่าของใครลูกอะไรสเปคน้ำมันอะไรนะแต่ตัวนี้แบบ ตั้งใจเลยตั้งใจรีวิวเพื่อน้ำมัน E85 เลยและที่ขาดไม่ได้เนี่ยยอดฮิตเนี่ยผมแถมไปเลยนะแถมไปเลยเนี่ยถ้าตัวนี้ถ้าซื้อแยกก็280นะแต่นี่ผมแถมไปเลยมูลค่า280 บาทเป็นอ่างน้ำมันแบบถ้วยใสอ่ะมันถ้าเราต่อดุมหนูแล้วอ่ะ ยังไงน้ำมันมันดูดไม่ถึงใช่ไหมไอ้ไม่ใช่มันดูดไม่ถึงมันจะยันเนี่ย เราต้องต่ออ่างก็คืออ่างมันจะยาวขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเหมือนตัวปาก32กับ34อ่ะมันจะโมมาแล้วนะนี่เนี่ยถ้าเป็นปาก28กับ30ต้องมาเทียบกับปาก32 34อ่ะมันไงมันเตี้ยกว่าแต่ว่าผมก็แถมไปนะไอ้นี่ใครเอาจะไปใส่ปาก32 34หรือว่าจะไปปาก28 30ก็ได้แต่28 30แนะนำนะเพราะว่าผมให้แถมไอ้ตัวต่อหนูไปแล้วให้ไปเลยคือเนี่ยในชุดมีสายน้ำมันให้3เส้นด้วยนะก็คือไอ้สายอากาศนั่นแหละเนี่ยแบบครบๆแบบนี้เลยแจ้งราคาแล้วกันไม่พูดเยอะเจ็บคอ ก็คือราคาหมดนี่เลย 1,500 บาทก็คือทบทวนเลยคาบูพร้อมยกชุดแบบนี้เลยก็คือ 1,500 บาทแถมเสื้อเมน2ตัวตัวต่อ1ตัวดุมหนูเอ็นโปน้ำมันดุมหนูน้ำมันเอ็นโป1ตัวดุมหนูอากาศเอ็นโป1ตัวแล้วก็ถ้วยใสแบบนี้1ชุด ก็คือครบๆแบบนี้เลย 1,500 บาทไม่รวมส่งค่าส่ง100 บาทแต่ใครอยากซื้อแยกก็มีขายนะ ตัวต่อหนู 80 บาท เสื้อเมน ซื้อแยก 280 บาท ถ้วยพร้อมไอตัวมีเนียมเนี่ย280 บาท ไอเข็มแต่งแบบนี้ก็ใครทำศูนย์ทำหายก็มีขายนะ อันนี้ 500 บาทแพงหน่อย นี่ที่ผมไล่เนี่ยที่จบๆอยู่แล้วผมก็บอกหลายๆคนไปว่าให้ใช้แบบตัวนี้เลย บางคนก็มาซื้อผมบางคนก็ไม่ซื้อก็แล้วแต่ครับ คนไหนสนใจก็ inbox ได้ครับ หรือว่าทักมา เฟซหนึ่งเป็นระบบโอนเงินก็คือพิมพ์ว่าใหม่แคมซิ่งเว้นวรรคแล้วก็ ใหม่เอ้ยโทษทีครับพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งครับหรือว่ากดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ครับ โอเคครับรู้เรื่อง